สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวชุบไข่ทอดกินกันนะคะ เป็นอาหารกินเล่นนะคะ อุปกรณ์ก็มีข้าวเหนียวนะคะ มีไข่นะคะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีแก้วนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แค่นี้เราก็สามารถทำข้าวชุบไข่ทอดได้แล้วนะคะ อันดับแรกเราจะตอกไข่ก่อนนะคะ เติมแค่ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่อะไรเยอะเลยนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะเทใส่แก้วนะคะ เพื่อที่เราจะชุบไข่ได้สบายๆนะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการปั้นข้าวนะคะ เราจะใช้ฝาขวดนะคะ เพื่อที่จะวัดขนาดของปั้นข้าวเรานะคะ ปั้นหลวมๆนะคะ ไม่ต้องเล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป พอดีคำค่ะค่ะ ปั้นเสร็จแล้วเราก็โรยเกลือบางๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มมากนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้ลูกชิ้นเสียบเลยค่ะ จะได้ทอดง่ายๆนะคะ แล้วก็กินง่ายๆด้วยค่ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะเลยนะคะ น้ำมันใส่พอประมาณนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อน ค่อนไปทางอ่อนนะคะ เราจะทอดข้าวให้สุกนะคะ แล้วก็ชุบไข่นะคะ เราจะชุบแค่รอบเดียวนะคะ ก็น่ากินแล้วนะคะ อืม เหลืองน่าทานมากค่ะ ถ้าไข่สุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย แต่อร่อยมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อยู่ง่ายสบายดีค่ะ